ใครคุยกันเหรอครับพี่สภา
คุยเลยครับ ไม่มาเหรอครับ
พี่โตเกียว
SMD จะคุย
มานี่นะครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่
คุยกับไดมอนด์เฮดเนาะ ถูกไหมจะคุยกับใคร
ใช่ครับคุยกับดับเบิลเฮดครับ
ไดมอนด์เฮดเราเข้ามาเลย
อ๋อครับได้ครับพี่ชาย
กลัวไม่กล้าไปอ่ะ
พี่แจ็คเราสลับพี่เองกันแล้วนะพี่
โอเคน้อง
ทำไม ตกมะนาวไงหมาไง
ว่าไงครับ
เราให้เขา
คือผมอยากรู้อะครับผมทำไมต้องมาล้อหลอกหน้าแลนด์พวกผมด้วยครับ
ฮะ
ทำไมต้องมาล้อหลอกหน้าแลนด์ผมด้วยครับ
ไม่ใช่ มึงพูดผิดเว้ยคือเขาขับรถมาสี่คน ไหม
ใช่
แล้วก็คือ แบบ พูดตรงๆอะอารมณ์คือล้อหลอกอะ ถูกไหมครับ ล้อหลอกประมาณว่าแบบ เชิงไอ้หลุยพูดที่เขาบัฟใส่พวกมึงว่าไงนะเขาพูดใส่พวกมึงอะไม่ใช่บัฟอะที่เขาพูดใส่พวกมึงอะ
ก็พูดหลายเรื่องอ่ะหน้าแรงอ่ะแล้วไม่ใช่รอบเดียวมาหลายรอบด้วย
เขาพูดว่า แบบว่า SMD ทำไมแบบว่า ต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เอาหมอไปใส่สูตรแล้วเหรอ
เรื่องนั้นตัดไปเลยคือก็คิดว่าเริ่มล้อหลอกแล้วก็เรื่องสั่งเทียร์มาตีว่าผมอ่ะ
เออเรื่องนั้นด้วยไอ้
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าคือ
ไม่ขอถามก่อน ไอ้เรื่องขอเรื่องเทียร์ก่อน
ไม่อยากทำไมไม่ตีเองครับแต่ไอ้เทียร์มาตีว่าผมทำไม อยากตีทำไมไม่ตีกันเองอ่ะ1-1ไปเลยรอบนี้จะไม่มีข้อการขาอะไรอีก อยากก็ตีไหมล่ะครับ
อะไรนะครับ
ผมไม่ผมอยากถามก่อนมึงแป๊บนึงอยากถามว่าทำไมถึงอยากให้เทียร์มาตีพวกผมอะ ถามได้ปะ
คืออะไรครับแล้วนี่ไม่รู้มาจากไหนครับเนี่ย
เอ้าคุณเป็นคนบอกผมเอง
บอกที่ไหนครับ
เอ้าก็ตรงไอ้แลนเขียวไงครับอยู่กับเทียร์เลยนี่
ผมพูดชื่อเหรอ นึกดีๆนะ
พูดเนี่ยครับ
นึกดีๆนะ
ลองถามเทียร์ดูก็ได้นะครับ
เอา
เขาบอกครับ
เทียร์ลองพูดก็ดูครับเทียร์ลองพูดดู
ลองถามได้ครับ เทียร์อยู่ไหมครับ อ่ะมาพูดสักคนนี้ ที่คุณข้อเสนออะไรให้เขาอะ
เอาเทียร์ลองคุยดูครับเทียร์ลองดูเอา
สภาครับสภาถ้างี้ถ้าเทียร์ขึ้นมาพูดงี้คือ protect เขาได้ไหมครับถ้าเขาพูดความจริงออกมา
protect อะไรเอ่ย
protect อะไรครับ
เกี่ยวกับเรื่องเนี้ยเกี่ยวกับเรื่องเนี้ย
เรื่องนี้เหรอครับ
เราเทียร์ออกไปพูดหน่อย
ใช่
จริงจริงมาเล่า
เพราะว่าไดมอนด์เฮดอ่ะเขาสั่งให้เทียร์มาตี MD ครับ ทั้งที่ตัวเขาอยากตีเองแต่ต้องไปยืมมือคนอื่นมาผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
คือเขาพร้อมแล้วหรอมั้งอยากตีอีกรอบถูกปะ เลยยื่นข้อเสนอนี้ให้
ใครไปพูดเหรอครับ
ทั้งคุณไงครับ
พูดที่ไหนครับ
เอ้าผมบอกพูดอยู่เลนเขียวไงครับ
ตอนไหน
เขาก็อยู่
ตอนไหน
วันสองวันนี้เองครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
จำไม่ได้ครับ
อ๋อ
ต้องให้เทีย
นี่ครับเดี๋ยวเรียก
พูดนะครับ
ได้ครับ
ตีนอย่าไปสะกิดเดี๋ยวเขาจำได้ขึ้นมาเดี๋ยวยุ่ง
เอ้ยใส่ไฟได้เลยนะครับเต็มที่ผมไม่คุยกับเทียอยู่แล้วชิว
แจ็คได้พูดเหรอเพื่อน
ๆไม่ได้พูดอะไรเลยวันนั้นอะ
ตอนไหนวะ
ถ้าไปคุยกันอย่างนั้นผมว่าสภาไม่ต้องเรียกเทียมมาคุยก็ได้มั้งครับพี่
ใช่ครับจะไปคุยกันสองคนอย่างนั้นนะ
พี่ราม พี่ราม
ครับ
ไม่ขีดไม่น่าพอเอาไฟแช็กไหมพี่
เอ้า
เอ้า
แคส
โอ
เคแคส
เดี๋ยวครับออกให้ครับพี่เดี๋ยวครับออกให้คนขับแคส
รีบๆเลยครับรีบๆเลย
นี่ครับขออนุญาตอุ้มนะ
ไม่ให้เฉินกลับเข้ามานะ หลายรอบแล้ว
ไม่ได้ใส่เกราะไงเขาบังคับหลายรอบแล้ว
พี่ว่าพี่ไปพูดดีๆด้วยหลายรอบแล้ว บัตน่าจะได้ยินเนาะ
ครับพี่เมือนไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับ
ไม่รอเขารอหัวแก๊งเขารอหัวแก๊งเขาอยู่นี่
คนนี้ครับ
โย2-2แล้วปะเนี่ยปวดหัวเลยสัตว์
ใครมีข้าวปะขอข้าวจานดิได้ไหมฮัลโหลใครมีข้าวไหม
พี่สภาเรียกเขามาคุยแต่ทำไมเขาไม่คุยส่วนตัวได้ล่ะครับ
1083
เพราะผมยังไม่ได้ไปคุยกับเขาเลยนะครับ
ขอจานได้ไหม
ไม่เขากำลังตามเจ้าตัวมาครับไอคนที่คุณไปยื่นข้อเสนอให้ครับ
ใครมีข้าวปะสินมีข้าวปะขอจานเลย
ไม่มีเลยพี่
ไม่รู้เขาเดินไปขู่อะไรบ้างนะครับผมไม่รู้เหมือนกัน
มีเหล้า
เอาอะไรไปขู่ครับ
ไม่ใช่นิสัยพี่นะ
เฮ้ยหลุยใจเย็นน้องอย่าพูดอย่างนั้น
ขอข้าวจานเลย
ต่อหน้าสภา
ใครมีข้าวปะ
ยังไงต่อดีครับ ไหนถึงไหนละ
เขา cast ครับเขา cast เขา cast ครับเขา cast เขา cast
โอเค
ใครมีข้าวจานขอข้าว
มั่วนะเมื่อกี้
ขอข้าวจานได้ไหม
ไม่ใช่อย่างนี้นะ
ขอข้าวจานได้ไหม
ไม่ใช่ยังไงครับ
ให้ยืนรอมั่วนะ มันยื้อเวลามั่วนะครับเนี่ย
ยื้อเวลาอะไรครับไปถามน้องเขาเองนี่ครับ
อะไรครับเมื่อกี้ผมก็ยืนฟังอยู่ครับ
ก็ยังคุยกันอยู่นะก็ยังคุยกันอยู่
ครับเมื่อกี้เขามั่วครับพี่ชาย
มีข้าวจานไหม
ไม่มีอะไรไม่มีไม่ได้พูดแค่อะไรเลยนะ
3พี่1083
เขาบอกไม่อยู่ไม่ใช่หรอคนในแก๊งอ่ะ
ก็รอหัวแก๊งเลยครับพี่ตั้มเป็นอะไร
ใจเย็นมีอาการ
มาก็หัวแก๊งเขาไม่อยู่ก็เมื่อกี้เขา
ไม่อยู่อะไรเขาเคสน้องใจเย็นเป็นอะไร
พี่ตั้มเป็น
อะไรแล้ว
มีอาการแล้วเนี่ย
แล้วพี่เป็นอะไรแล้วพี่เป็นอะไรแล้วพี่เป็นอะไร
ตีเลยไหม
แล้วพี่เป็นอะไรแล้วพี่เป็นอะไร
พี่ตั้มตีเลย
เฮ้ยหน้าสภาบัฟเสียงไมค์ทำไมเนี่ยน้อง
หลายไม่ได้บัฟก็ปกติ
พูดดังเสียงดังทำไม
พี่เป็นอะไรแล้วพี่เป็นอะไรแล้วพี่เป็นอะไรแล้วพี่เป็นอะไร
ตีเลยไหมพี่ตั้ม
ตีอะไรตีอะไร
ก็พี่เห็นพี่มีอาการเนาะ
เย็ดเราจัดเย็ด
เอาดูดิ
พูดเราหน้าหน่อยเว้ย
โอ้โห
มันก็เหมือนผมไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้ดีเนาะ ถูกไหม
ถูกครับเห็นดู
ถูกครับเห็นด้วยครับ
มันก็เดินคุยอะไรไปเรื่อยได้เลย
เงียบทั้งสองอ่ะเงียบพวกเราเงียบนะพวกเราเงียบนะ
กวนขอจุดกันด้วยค่ะ
อันนี้ครับผมตามมาลายครับตัวที
ไปยืนคุยกันได้จริงเหรอครับพี่สภา
อะไรเขารอหัวแกงเข้ามาใจเย็นครับ อันนั้นเขาไปถามครับว่าคนไหนบินที่คนไปยื่นข้อเสนอเขาไปบ้าง
ไม่คุณเป็นสภาป่ะครับ
เอ้า จะไปกดดันเขาดิ ไปเรื่องสภาอีกแล้วเนี่ย หัวเฮ้ยเขาเข้ามายัง
อันนี้คือเราจะบอกเรื่องที่ว่าเขาขู่ให้ไปตี สั่งให้ไปตีเรา
เดี๋ยวสภามาฟังเลยก็ได้ครับเพราะว่าได้ยินกันหลายคนไม่ใช่ว่าได้ยินแค่คนสองคนครับเดี๋ยวรอให้เทียมาพูดคือตอนนี้ที่เทียเขาไม่อยากพูดอะเพราะว่าเขากลัว คือเขาเลือกข้างไหนเขาก็เจ็บอะครับตอนเนี้ย
ลาม
ยังไงเขาจะมาพูดครับเขาจะมาพูด รอแป๊บนึงครับ
พี่หมึกสวัสดีครับพี่
083พี่
ดีครับเปียก
เย็ดเราจัดเย็ด
ครับ
คนที่เขาจะมาพูดเขาแชร์ครับสภาสักครู่นะครับ
จริงว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องในแก๊งผมนึกว่าเขาจะรู้
ผมถามได้ไหมถ้ามันเป็นในเวนั้นจริงนี่ผมสามารถทำอะไรได้บ้างครับ ผมมารู้ทีหลังแล้ว
รู้ที่หลังก็เสียใจครับมันจะเสียใจเสมอเลยแหละ
เห็นไหมเขาแหลมมาอย่างเงี้ยเนี่ย เอ้ยมีเคฟซีปะ
มีนี่ว่ามีเคปะ
โหหวานเจี๊ยบ
มี ยารถฟ้าปะ กักเครื่อง
ฮัลโหลมีนี่ปะน้ำปลาร้าปะ
คุณเอาพิมพ์อะไรที่มันแบบ ทำให้ผมดูแย่นะคุณผู้ชม ทำให้คนอื่นโดนทำให้คนอื่นมองช่องผมแย่ผมแบนหมดนะผมบอกก่อน
ได้ยินพี่ได้ยิน
ชื่ออะไร ชื่อ
พี่เมิ่นนะครับ
ไม่ต้องด่าไม่ต้องด่าใครนะ
คือ ผมต้องพูดว่า ตรงที่เราคุยกันตรงนั้นมันก็น่าจะ เยอะไหมคนอื่นก็น่าจะรู้เรื่องไหมแต่ ผมตอนเนี้ย ผมเห็นเราไปคุยกันผมก็ไม่รู้ว่าเราตกลงอะไรกันหรือเปล่า พยานของเราจะใช้ได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ
ได้ผมบอก
ถ้าตรงนี้
ให้เขาคุยแล้วครับให้เขาไปคุยมาให้เรียบร้อยเลยครับ
ครับว่าไงครับ
ครับสภา
แต่เล่าให้ผมฟังหน่อยว่ามันยังไง
เอาเลยครับ
คือวันนั้นคือที่พวกผมมีคุยกับ DMH อะไรเงี้ยครับ ก็ มีประมาณว่า หัวแก๊งผมบอกว่า เรื่องข้อเสนออ่ะผมไม่รับ อะไรประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วมันก็มีเหมือนแบบว่าเหมือนมีคนพูดครับแต่ไม่แน่ใจเรื่องข้อเสนอมันพูดว่าเงื่อนไขอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ครับสภา
เงื่อนไขอะไรข้อเสนอยังไง
ต้องละเอียดกว่านี้ครับเทียต้องละเอียดต้องพูดเหมือนที่เล่าให้ผมฟังเมื่อกี้
ได้เหรอครับได้จริงใช่ไหมครับพี่สภาอย่างนี้ได้จริงนะ
เอาพูดตรงๆเลย
คุณแจ็คฟังก่อนได้ไหมครับ
ไม่ต้อง
คือเรื่องเนี้ยมัน ไม่คือเรื่องเนี้ยมันผมเลือกทางไหนมันก็เจ็บอะครับคือเข้าใจไหมผมจะพูดไปทางนู้นมันยังไงสุดท้ายเรื่องมันก็เข้าผม
ไม่เอาพี่เอาอย่างนี้ดีกว่า
แต่ที่ได้ยิน
ตรงกลางเลย
อันน่ะไปบีบบังคับเขานะเนี่ยการพูดอย่างเงี้ย
ไม่ก็ให้ผมพูดตรงๆเลย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเขาไม่ได้บังคับอะไรทั้งคู่เลยครับมันแต่แค่วันนั้นมัน คุณสองแก๊งก็คุยกันอยู่ก็ได้ไอ้นี่กันนี่ทำไม มัน
ใช่แล้วจะเอาเขาเป็นพยานทำไมครับ
ไม่เรื่องนี้คุณเทียต้องเล่าให้สภาฟังไม่ใช่เล่าให้ผม
เทียไม่อยากเกี่ยวใช่ไหมครับเรื่องนี้ถูกปะ ถามตรงๆครับ
ถามว่าอยากเกี่ยวไหมไม่อยากอยู่แล้วครับ
ไม่อยากเกี่ยวก็ไม่ต้องเป็นพยานครับแค่นั้นเอง คุณไม่ต้องเลือกใครเลยไงก็ไม่ต้องเป็นพยานจบ
คือสิ่งที่เทียเล่าให้ผมฟังอ่ะคือไดมอนด์เฮดอ่ะ สั่งให้เทียมาตีพวกผม
แต่เทียไม่พูดเองนะอันนี้
ทางเทียจะพูดไหมครับ เรื่องนี้จะพูดไหมที่เล่าให้ผมฟังเมื่อกี้
แต่ข้อเสนอคือเขา จะให้เวลาพวกผมเดือนนึง แล้วใส่สูทขาวไปตี SMD
โห
แล้วก็เขาก็จะไม่ยุ่งกับผมเดือนหนึ่งครับ ให้พวกผมประมูล
คืออะไรครับ
แล้วหลังประมูลก็คือให้ตี AMD
แต่คือพวกผมไม่ได้รับข้อเสนอหรือว่าอะไรนะ
ใช่แล้วเรื่องนี้ก็คุยตั้งแต่แลนเขียวแล้วครับ แล้วตอนนั้นตอตติก็อยู่ด้วย
อ่ะ
นั่นแหละครับ
โอเคไหมครับ
ที่
ไปกดดันได้
ได้ยินใช่ไหมครับว่าผมไปทำมาจากแลนด์ไหนอะรู้ใช่ไหม
โอ้แจ็คนิสัยดีเลยเหรอแจ็ค
นั่นแหละครับคือกลัวเหรอครับไม่กล้ามาตี
เป็นนิสัยหรือสันดานครับอย่างเงี้ย
โหแจ็คโห
5M
ไม่มีมือไม่มีปากไม่มีตีนที่จะมาเล่นเองเลยเหรอครับ
โหแจ็คขนาดนั้นเลยเหรอ
ชอบจูงเหรอครับ หรือว่ากดแก๊งเล็กจนมันชินไปแล้วอ่ะ
คือความจริงผมไม่อยากยุ่งหรอกครับ แต่คือมันถ้าเอาความจริงกันสภาอยากรู้ความจริงก็ประมาณเนี้ยครับ น้องที่น้องผมพูดนะครับ ตามนั้นเลยครับเพราะสุดท้ายผมเลือกทางไหนผมก็เจ็บครับ มัน
เลือกแล้วครับ เลือกแล้ว
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ
ผม
ห
หลอกนะ
นั่นไปมีอาการใส่เขาอีกแล้ว
ถ้าไม่เอา
ไม่ผมพูด
เอาไม่เทียร์แป๊บนึงครับกับไดมอนเฮดเอาเรื่องของเราก่อนใจเย็น
แจ็คได้พูดปะ
ไม่ได้พูดครับ
ไป
ใครมันจะบอกตัวเองไม่ได้พูดวะ
พูดแล้วพี่ก็ยังไม่ยอมรับเลยเหรอพี่
ตลก
อันนี้คือจะคุยดีๆหรือว่าจะแซะหรือจะแขวะตลอดเวลาหรือว่าอะไร
ไม่พูดดีตรงไหนพูดพอตลอดนะครับอ่ะสปาคิดว่ายังไงครับอย่างนี้
สปา
คิดว่าควรใช้คำพูดที่ดีกว่านี้
คืออะไรครับเมื่อกี้คือผมก็ถามสภานะว่าได้เหรอไปยืนกดดันเขาแบบนั้นนะครับ
ยืนกดดัน
มันไม่ใช่กดดันครับเขาพูดความจริง
คุณเรียกพยานไม่ใช่เหรอครับคุณมีสิทธิ์ไปคุยกับพยานด้วยเหรอครับตามหลักอะ
แล้วตอนแรกคุณก็เดินไปเหมือนกันนะแก๊งคุณก็เดินไปนะ
ไปคุยครับ
ก็คุณไม่เห็นจริงเหรอ
คนไหน
ก่อนหน้าไงครับ ไม่รู้ครับใส่กอดไดมันเฮดไปยืนคุยกับเขาอยู่เหมือนกัน
พวกเราใคร
เอาเนี่ยไม่ต้องแล้วเอาให้สภาตัดสินใจเลย
คือผมถามแค่นี้ว่าเราอยากเล่นกันหรือเปล่า
อยากครับอยาก
น้ำเพชรไม่ว่างครับตอนนี้น้ำเพชรไม่ว่างครับช่วงนี้
แล้วพูดคำนั้นออกมาได้ไงครับ
ใครพูดอะครับ
คุณไงครับ
คนไหนอะ
เอ้าคุณไง กุ้ยอะคนชื่อกุ้ยอะ
เอ้านี่จะคุยดีๆไหมครับหรือว่าไง
เอ้า
นี่คือหลายรอบแล้วนะพี่สภาผมคุยดีนะครับ
ได้ยินครับ
โอเค
โอเค
ไม่ก็
ผมจะพูดอย่างนี้ให้ฟังแล้วกัน
ครับพี่ขอโทษครับขอโทษครับพี่มืดขอโทษ
คือเรื่องของเทียมันจะมีน้ำหนักมากนะครับถ้าเทียมาเล่าให้ผมฟังแต่แรกโดยที่ตัวเราไม่ได้ไปคุยอะไรกันอ่ะ
นั่นไง
พี่มืดครับอันนี้ขอแทรกได้ไหมครับเรื่องนี้มีคนได้ยินเยอะนะครับไม่ใช่ว่าเขาคุยกันแค่ 2-3 คนนะ
มีอีกไหมล่ะครับ
ถามครับเรื่องมันเกิดขึ้นที่
ฮัลโหลครับพี่มืดครับขอแทรกครับมีเยอะจริงครับแต่เป็นแก๊งแก๊งเขาทั้งนั้นเลยครับที่เยอะ
หรือเปล่าครับอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ
เอางี้
เพราะว่าถ้าเกิดมีแก๊งอื่นน่าจะเป็นพยานให้ได้
พี่มืดครับ คือตอนเนี้ยคือเทียเขาก็บอกแล้วข้อเสนอเขาก็เป็นการเขาพูดความจริงมาแล้วอย่างเงี้ยผมทำอะไรได้บ้าง
อันนี้ก็คือเนี่ยฟังพี่สภาเดี๋ยวเขาก็บอกว่าถ้าเทียมาบอกพี่สภาตรงๆแบบไม่ได้ไปคุยกับใครมาก่อนเนี่ยเขาจะรับฟังได้มากกว่านี้
ใช่ครับ
อันนี้ได้ฟังไหมครับ
ด้วยความที่ว่ามัน ผมไม่รู้ว่าเราไปคุยอะไรกันอ่ะมันค่อนข้างใช้เวลาอยู่
แล้วคือมูลเหตุถ้าอย่างที่ผมถามพี่สภาครับว่าอ้าวมันได้เหรอครับแบบนี้ที่เขาไปคุยกับทางเทียแบบนั้นอ่ะผมก็ไม่รู้เขาคุยกันอะไรกันบ้างถูกไหมครับ แล้วพี่สภาก็ไม่รู้เขาคุยอะไรกันบ้างถูกไหมครับ พี่สภาก็เลยออกมาเหตุผลนี้ผมก็เข้าใจเหตุผลนี้นะ
แต่ก็ไม่เป็นไรครับตรงนี้ ผมขอเวลาอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวหลังรีเรามาก็ได้ครับหลังรีเรามาคุยกันต่อก็ได้
ได้ครับ
เพราะว่า ผมขอใช้เวลาสืบอะไรอีกสักนิดนึง ยังไงตรงนี้เดี๋ยวมาคุยกันหลังรีก็ได้ครับ
SMD Diamond Head ไว้เจอหลังรีครับ
อ๋อไม่คุยกับคนมีกากมีเพื่อนครับโทษทีครับ
เอาอีกแล้วครับพี่สภาเอาอีกแล้วนะ
นี่เขาคุยกันสองคนครับ
สี่รอบ
ต่อหน้าสภานะครับ
เขาผมคุยกับคนในแก๊งครับโทษทีครับ ใช้หมดผิด โทษนะครับพี่สภาเมื่อกี้ผมใช้ shouting อะผมลืมปรับ whisper ไม่ได้เจาะจงใครนะครับ
ไม่ได้หรอกพี่เขาชอบฟังเรื่องชาวบ้าน
ใจเย็นนะห้องใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไปพี่ไป เนี่ยไอปอน
คุยก่อนมีอะไรคุยมานี่มานี่
เย็นเย็นหัวหน้าสั่งแล้วเว้ย
โอเคเดี๋ยวยังไงผม
ไม่ถ้าสมมติว่าถ้าพี่สภาอนุมัติผมก็คิดว่าก็ผมก็จะปล่อยเขาตีครับก็ตีไปเลยผมไม่ปั๊มยาไม่ปั๊มเกาะด้วยเอาให้เขาตีไปเลยครับ
ผมเข้าใจครับผมเข้าใจเหตุผล แต่ยังไงผมขอใช้เวลาสักครู่ครับ
กลัวพี่กลัว ชิวจะมาเย่เดี๋ยวมาเย่พี่เดี๋ยวมาเย่พี่